ตื่นเต้นระทึก หลัวเฟิงจัดเต็ม โค่นชายหนุ่มชุดเกราะดำหรือที่เราเรียกกันว่าไอ้หนุ่มเกราะดำเหมือน Black Panther เลยว่ะจัดลงได้แบบสวยๆ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ เพราะหลังจากนั้นเจ้าหมอนี่ดันไปเจอจือเวข่าพร้อมพรรคพวกที่กำลังตามล่ามาเต็มสูบ เรียกได้ว่างานนี้หลัวเฟิงเกือบจะได้ไปนอนคุยกับยมทูตอีกรอบแล้ว เหมือนเกมที่เล่นจนเลือดเหลือเส้นแดงๆนั่นแหละ บอกเลยว่าเป็น moment ที่เขาใกล้ตายที่สุดอีกครั้ง ตัดเข้ามาที่ teaser มหาศึกล้างพิภพตอนที่ 186 จู่ๆการโจมตีก็ดันช้าลงเฉย อ้าว เฮ้ย ที่แท้มันไม่ได้ lag แต่นี่คือฝีมือของไอ้เกราะดำ เพราะไอ้หมอนี่ถนัดกฎแห่งเวลา ชนิดที่ว่าพอเข้ามาในเขตแดนที่มันสร้างไว้ มันสามารถควบคุมความเร็วของการไหลเวียนของเวลาได้ทั้งแถบ ฟังแล้วเวอร์ใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องนี้คือของจริงนะ สมมุติว่าอสูรยักษ์เขาทอง กินจ่าจือโช ยืนอยู่นิ่ง ๆ ไม่ขยับไปไหน เจ้าเกราะดำก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นมาก แต่พออสูรยักษ์เล่นวิ่งพล่าน เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ไอ้เกราะดำก็เลยต้องปรับความเร็วเวลาของแต่ละพื้นที่ตามตลอด เหมือนคนเล่นเกมที่ต้องคอยกด speed boost สลับไปมา โคตรเหนื่อย สุดท้ายมันเลยแทบจะเอาชนะไม่ได้ ที่หนักกว่านั้นคือ อสูรยักษ์ไม่ได้เปลือยกายวิ่งเล่นนะครับ แต่มันใส่เกราะแม่ทัพเต็มยศ แถมยังมีวิชาเสียงคำรามแห่งเทพอสูร เรียกได้ว่าหนาแน่นยันสมอง เกราะดำเลยแทบไม่มีทางเอาชนะได้ง่าย ๆ แล้วจะฝืนชนะได้ยังไงคำตอบคือต้องใช้กำลังล้วนๆ โดยปกติทริคหยุดเวลาของเกราะดำมันแก้ได้อยู่ 2 วิธี วิธีแรกคือเราเองต้องเชี่ยวชาญกฎเวลาเหมือนกัน ส่วนวิธีที่ 2 คือถ้าไม่ถนัดก็ใช้กำลังทะลวงมันไปเลย ซึ่งหลัวเฟิงเลือกวิธีที่ 2 บ้าพลังล้วนๆ จนในที่สุดหลังจากไล่ฟาดกันหลายรอบ หลัวเฟิงก็จัดการเกราะดำไปได้สำเร็จ แต่เหมือนเกมเคลียร์บอสแล้วเจอ mini boss แอบโผล่เพราะเรื่องยังไม่จบ เพราะก่อนตาย ไอ้เกราะดำมันดันเผลอหลุดปาก บอกตำแหน่งของราชันปีกเงิน หยินหยิกวางออกมาทำให้ราชันอีกาดำได้รู้พิกัดแบบเป๊ะๆซึ่งเจ้าราชันอีกาดำมันก็ไม่ใช่คนดีอะไรเลย พอมันได้ข้อมูลนี้ก็รีบวิ่งไปหาจือเวข่าทันที แล้วก็บอกว่าอยากได้ตำแหน่งใช่ไหม งั้นจ่ายมาซะ แบบสายรีดไถเต็มรูปแบบ ราชันอีกาดำเรียกค่าหัวเป็นสมบัติระดับ 2,000 ล้านหน่วยหุนหยวน เพื่อแลกกับข้อมูล rare item ในเกมกาชาแพงๆเลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอจือเวข่ากับพวกรีบไปยังตำแหน่งที่ได้มา ตอนแรกก็หาไม่เจอ ราชันปีกเงินอยู่ตรงไหน เลยเริ่มหัวร้อนจัด เพราะลงทุนไปตั้งเยอะ แต่เหมือนโดนหลอกข้อมูล ยิ่งไปกว่านั้น หลัวเฟิงยังแอบฉกของดีๆ จากจิวเวขาไปหลายชิ้นอีกด้วย งานนี้เลยทั้งแขนทั้งเจ็ดกระเป๋า ตอนนี้เจ้าจือไว้ขาหมอนี่โคตรหัวร้อน ใจมันคิดอย่างเดียวคือข้าจะฆ่าให้หมดทั้งรัวฟง ทั้งราชันปีกเงิน แต่ปัญหาคือหลัวฟงไม่ได้อยู่เฉยๆนะจ๊ะ เขาใช้ร่างแยกเผ่ามารสังหารโมซ่ามาเล่นท่าเนียนๆ เปลี่ยนตัวเองให้เหมือนก้อนหินแบบเป๊ะๆ ซึ่งก้อนหินนี่ไม่ใช่ก้อนหินธรรมดา แต่คือหินที่แอบใช้เทียนฟูมี่ฝ่า วิชาหลับพลอนสวรรค์เลียนแบบกลิ่นอายได้เหมือนหินจริงเป๊ะ เรียกว่าต่อให้ใช้ตาเปล่ามอง หรือเอาเครื่องสแกนเทพขั้นไหนมาตรวจ ก็ยังดูไม่ออกหรอกว่านี่คือร่างปลอมของรัวฟง เว้นแต่ว่ามีใครสักคนยอมควักพลังเทพอมตะ ส่งเข้าไปส่องด้านใน ซึ่งบอกเลยว่ายาก ทีนี้จือไวขาก็ไม่ใช่ไก่กานะ เพราะหมอนี่ดันใช้ไม้เด็ดคือลิ่วปางอี้จิง เรือนจำหกทิศ ปล่อยเส้นใยสีขาวๆฟุ้งเต็มพื้นที่ feel เหมือน skill แฮกเกอร์โหมดตรวจจับสามมิติ ใครจะเป็นอาวุธเล็กๆ หรือสิ่งมีชีวิตกระจ้อยร่อย ก็หนีไม่พ้นสายตาของมันทั้งนั้น แล้วก็ใช่ หมอนี่บ้าโหด กดพลังใส่สุดๆ จนบึ้ม พื้นที่รอบข้างกลายเป็นสูญญากาศแห่งความว่างเปล่าในพริบตา คือถ้ามีอะไรเหลือรอดอยู่แม้แต่นิด มันก็ต้องเป็นของน่าสงสัยสุดๆ ซึ่งก็แน่นอนว่า หมอนี่เล็งว่านั่นแหละหลัวฟงแน่ๆ แต่พีคคือหลัวฟงมันหัวหมอกกว่าที่คิด ไม่ได้โดนจับได้ง่ายๆหรอก ส่วนวิธีที่รอดไปได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสปอยละเอียดละเอียดอีกที บอกเลยว่ามีหักมุม ด้านราชันปีกเงิน จินกากจื้อโซ่ หรือหยินอี้วาง ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังบินลุยในมิติเสี้ยวอวกาศที่เต็มไปด้วยกระแสความปั่นป่วนของกาลอวกาศ แต่เจ้าตัวกลับบินได้เหมือนอยู่ในสวนสนุก สบายๆ ไม่มีโดนแรงดึง แรงกระแทกใดๆทั้งสิ้น ทำไมถึงได้ชิวขนาดนั้น ก็เพราะอาวุธเทพของมันนั่นแหละ ชิอูอยู่อี ปีกสังหารอู เจ้านี่คือของวิเศษที่โกงขั้นเทพ สามารถแปลงพลังให้กลายเป็นเกราะกันแรงปั่นป่วนของกาลอวกาศได้สบายๆ ถึงตอนนี้จะใช้ได้แค่ร่างแรกก็จริง แต่ก็พอทำให้บินฉิวในพื้นที่วุ่นวายนี้ได้แล้วแบบไม่สะทกสะท้าน แถมถ้าวันหนึ่งปลดล็อกร่างที่สองขึ้นมาเมื่อไหร่ บอกเลยว่ามันจะโกงยิ่งกว่า เพราะสามารถควบคุมให้กระแสกาลอวกาศปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิม เอาไว้โจมตีศัตรูได้ด้วย บอกเลยว่าปีกสังหารอูนี่แหละ เป็นหนึ่งในของโกงที่สุดในช่วงหลังๆของเรื่องนี้เลย สรุปก็คือ ตอนนี้เกมแมวจับหนูของหลัวฟงกับพวกจือไว้ขายังไม่จบง่ายๆ แถมจังหวะการเล่าเรื่องก็โคตรเร้าใจ เดินเรื่องไว มันโคตรโคตรเหมือนดูหนังแอคชั่นที่ไม่ให้พักหายใจเลย เอาละ ตอนที่ 186 part นี้จบแบบทิ้งปริศนาไว้อีกแล้ว ใครอยากรู้ว่าหลัวฟงจะหนีจือไว้ขาได้ยังไง ต้องรอตอนหน้าที่จะโคตรบึ้มแน่นอน